ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บิเดียกินข้าวกับอะไรลูก หืม นี่ค่ะ น้องบิเดียตื่นมาค่ะ ก็หิวข้าวเลย ขอกินไอ้นี่ค่ะ ข้าวกับน้ำปลาเลยอาทุจ้าทำยังไงลูก คุโซเก่งมากเลยกินไปก่อนค่ะ เดี๋ยวรอต้มไก่ก่อนค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะป้าป่า
Hallo, สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ทำอะไรคะ Wat ga je maken เชฟ
Soepje.
<laughs> ต้มไก่จ้ะ วันนี้กิฟก็จะทำต้มไก่ค่ะ Kan jij deze ook in de pan doen อันนี้ก็เป็นพวกต้มเอ้นี่แหละค่ะข่าค่ะตะไคร้ใบมะกรูดหอมมะเขือเทศค่ะ
อันนี้เป็น
อะไรลูก เออใส่เลยป้าป่ะเออกิฟก็จะทำต้มยำไก่ค่ะ ให้น้องบีเดียค่ะ แล้วก็โรเบิร์ตเขาก็จะนี่ค่ะ ได้สันหมูมาค่ะ สันในหมูมาก็จะทอดกินกับไอ้มันฝรั่งค่ะ อันนี้เป็น mini grilltjes ค่ะ Mini grilltjes ค่ะ ยะเออเขาก็จะทอดกินกับมันฝรั่งค่ะ
Mhm.
แล้วก็ต้มบรอกโคลี่ค่ะ แล้วก็จะผัดกินกับไอ้เนี่ยค่ะ เห็ดแชมปิญองค่ะ ส่วนกิฟก็ได้ไก่มาจะเป็นสะโพกไก่กิโลละสองร้อยบาทค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้มให้น้องบีเดียค่ะเนาะ เออเอาเชฟเราจะใส่เลยค่ะตอนนี้ ให้โรเบิร์ตใส่ให้ค่ะ เออใส่ไปเลย Alles เลยป่ะป่ะ น้ำร้อนแล้วล่ะค่ะเนาะ เออ Even wassen beetje ja ja dicht เออ De deksel is daar ja
Mhm.
Niet te veel roeren anders uh, de geur is niet goed. เออคนเยอะไม่ได้จ้ะเดี๋ยวมันจะคาวเนาะเอาปิดไว้ก่อน so แล้วก็กิฟก็มีนี่ค่ะแตงด้วยค่ะ นี่ก็จะตำแตงค่ะเรียบร้อยค่ะ อยากจะกินไอ้นี่ค่ะ ตำแตงแบบไอ้ตำแตงกับต้มไก่แบบบ้านๆจ้ะต้มไก่ใส่น้ำมะขามกินค่ะเหมือนที่บ้านค่ะ เอาอ้ำโอ้โห อิ่มก่อนแล้ว อร่อยไหม
ไม่ใช่หมู
โอ้เดี๋ยวดูป้าป่าทำซิป้าป่าเอาอะไรใส่ โอ้โรเบิร์ตอ่ะหมูหมูหมู
หมู
ป้าป่าเอานี่ใส่ค่ะ
ป๊าป๊าจับหมู
ป้าป่าจับหมู <laughs> บิเดียบอกป้าป่าจับหมู ป้าป่าเอาเกลือ
Wil je ook een stukje?
เออเกลือใส่หมู
Yes.
Nee, kan nog niet.
<laughs> เออ เปลี่ยนให้โรเบิร์ตทำให้ดูบ้างค่ะเนาะกับข้าวมีแต่กิฟทำค่ะเออให้โรเบิร์ตทำบ้าง แล้วก็ใส่แป้งค่ะอันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะก็ เอาไอ้นี่แหละค่ะเนาะโรยเคลือบหมูก่อนค่ะ แล้วค่อยไปทอดค่ะ เออทอดก็ประมาณสิบนาทีนี่แหละจ้ะ เอาอีก
เอาเอง
เอาอะไรอีกลูก
ข้าว
เดี๋ยวดูป๊าป๊าก่อนนี่ป๊าป๊าจะไอ้นี่ก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวเอเดี๋ยวไปเอาน้ำมันค่ะ น้ำมันใส่กระทะก่อนค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตเขาก็ใส่นี่ค่ะไอ อันนี้ลงไปทอดค่ะ อันนี้มันเป็น Bakken en Braden ค่ะ ที่ไอทอดเนื้อทอดอะไรนะคะ เป็นเนยค่ะ เป็นเนยเป็นน้ำมันนี่แหละค่ะ <laughs> กิ๊บก็เรียกไม่ถูกจ้ะ
Beetje olijfolie erbij.
เออแล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ ใส่ด้วยกัน อ่านี่แหละค่ะเขาก็จะไปทอดหมูค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนค่ะ
เอาไข่
เอาไข่อะไรไข่ต้ม
Deze ook hoor.
ต้ม
เมื่อวานก็กินไข่ต้มวันนี้กินต้มไก่ค่ะ วันนี้เมื่อวานกินไข่วันนี้กินไก่อ่ะท่องกอไก่ให้ฟังหน่อยกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่
โอไข่แล้ว
ขอขวด
โอ้โหท้องยาว
คอควาย
โอ้ไข่คู่ขันโอ้โหครึ่งกับแล้วอยากฟังก็เราใจจ้า
จอจาน
จะยอนใช้ดีชีชีใจลิม
ชอช้าง
ชอยากชีวิ่งเหนียว
โซโซ่
แต่ชอยำเท
ชอกระเชอ
โลกเชอคู่ขัน
ยอผู้หญิง
ยกผู้ยิงโชพัง
ดอชดา
ดอชะตาม
สวม
ชวนทำ
ตอปันตัก
ตอตะหักคนหัน
ทอทันฐาน
ตอตะหัน
เข้า
ข้อไม่
รอง ทอนางบุญโท
เมาอันโท
หน้า
หน้า
ขาว
ขาว
ทอผู้เท่า เดินย่องนอนเนน
นอนไม่มอง
ดอเด็ก
โดตก
ดอเด็กต้องนิมนต์
ต้องวิมล
ต่อเต่า
ถ้ายังตุง
ถอถุง
ถึงบางคน
ทอทหาร
ต่อทหารอดทน
ทอทง ทอทง
เมียหอยง
ทอทงคนนิยม นอนหนู
กินชี
นอนหนู ขวักนอนหนูกินชีส นอนหนูขวักควาย
นอนอยู่ปากไว้
บอใบไม้
บอไม้ไม้ผัก
ทับ
ขับ
ถม
ทุบ
ปอปลา
มามี
เอาพอแล้วค่ะ เอาเอาพอแล้วไอ้เก่งมากค่ะ ยังไม่ถึงฮอนกฮูกฮอนกฮูกอะไรฮอนกฮูกตา
ตาตุ
ตาตัว <laughs> โอ้ยใกล้จะจบค่ะ เกือบจบแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวให้กินต้มไก่เลยวันนี้ นี่ค่ะ โรเบิร์ตเขาก็ใส่ไอ้นี่ค่ะ น้ำมันไอ้เหมือนเดิมแล้วค่ะ น้ำมันที่ทอดเนื้อค่ะ ใส่เอาไว้ไอ้นี่ค่ะ ทอดไอ้มันฝรั่งค่ะ นี่ ยาต้มยำไก่ของเราป้าป๋าก็จะได้เสิร์ฟฟอไม้ปุ๊บปุ๊บเออเอาซุปก้อนรสไก่ค่ะ ใส่ไปเลยสองก้อน อันนี้กิ๊บก็ชอบต้มน้ำค่ะ น้ำมะเขือเทศแล้วก็หอมค่ะเนาะให้ไอ้น้องบิเดียค่ะ เบสจะ open อบก่อนโชยอ่ะเอออะไร
Olie,
ยะโอ้โอเคโรเบิ
Aardappeltjes.
ร์ตจะใส่
Ook met vet en olie, hè?
เออ Olie ook
Ja, een beetje
อ๋อ
olijfolie.
เนาะน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็ไอ้ที่เขาทอดเนื้อเหมือนเดิมแหละค่ะ ที่เขาใช้ค่ะ ไอ้ นี่ค่ะ
Varkenshaas.
Varkenhaas เชฟของเราก็ยุ่งมากเลยค่ะวันนี้ เออนี่ก็หาวจะนอนอีก เออเดี๋ยวกิ๊บจะไอ้นี่ก่อนค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะนี่แล้ว เออทอดแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ เราก็ทอดไปเบาๆค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะเนาะก็ค่อยๆทอดไปค่ะ จนสิบนู่นแล้วสิบนาทีค่ะ ถึงจะเสร็จค่ะเอ่อแล้วก็ค่อยๆกลับด้านค่ะเนาะ ให้เหลืองสวยๆนู่นเลยค่ะ ถึงจะเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆไอ้นี่ค่ะเนาะกำลังเหลืองค่ะ ต้องพลิกบ่อยๆจ้ะเดี๋ยวไหม้ค่ะ กินอะไรอีก ฮะ อะ ลงไปเล่นก่อนไปเดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำกับข้าวเสร็จค่อยมากินไป ให้ป๊าป๊าทำกับข้าวก่อน นั่นงอแงอีกแล้ว โอ้ยป๊าป๊ากำลังโชว์ <laughs> เชฟสูงมากค่ะเออมองไม่เห็น เออเป็นยังไง อันนี้ก็นี่ค่ะ ก็อร่อยมากเลยค่ะไอ้ทอดมันฝรั่งแล้วก็หมูกันเนาะเข้ากันมาก อะไรคะ
ให้เอาให้
ฮะ
ให้ห้า
อะไรหายคะ
อันนี้ให้ห้า
กางเกงหายค่ะ เอ้ากางเกงหายไปไหนคะ ทำไมไม่ใส่กางเกงคะ อายืน เอตกเก้าอี้ลงมาลงมาลงมาเร็วๆลงมาก่อนค่ะ เอาป้าป่า
ชูชีชูชีมามิชูชีมามิ
Gaan we video ook opeten?
<laughs> ชูชิมามีป้าป่ากันยังวิดีโอเอาเอาเดสตูปากัน เอาลงมาลูกลงมาลงมา
Yeah, yeah,
ลงมาก่อน
Waar wil je naartoe?
yeah, yeah,
เออ
yeah.
Yo!
เออไปช่วยป้าป้าทำกับข้าวก่อนค่ะ
Yeah.
ผู้ช่วยค่ะ ผู้กวน
Mama,
Mini grilltjes. Zo.
อืม
Mama,
ไอ้ต้มยำต้องใส่น้ำปลา
Mama,
ต้มยำเดี๋ยวกิ๊บใส่น้ำปลาค่ะต้อง
Mama.
Moet ook vissaus en เอ
Mm.
เออะไรนะ
Yeah.
tamarind juice เหรอป้าป้า
Ah, ooh,
Ja. Even staan, meneer.
yeah, ooh.
ลงมาลงมา
ชาชีย
ลงมาก่อนลงมา
ชาชีย ชาชียชาชีย
<laughs>
ชาชียชาชีย
โอ้ย
ชาชียชาชีย
Gaat
ชาชีย
โอ้ยไม่ได้กินหรอกจากข้าววันนี้
อยากกินยอยอยากกินยอย
ลงมาก่อน
อยากกินยอยอยากกินยอยอยากกินยอย
อย่าพอก่อน Even genoeg. Ja. En tamarind juice. Weet je open? Weet je hoe moet?
Ja.
<laughs> เออบีบเลยบีบเลยเออ doe maar zo. Hoe noem je dat? Ja.
Hoeveel?
เมียเมีย Even stoppen จะพอก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องบิเดียจะเปรี้ยว เออพอก่อนปะปะ Ik ga proeven straks. เดี๋ยวกิ๊บจะไปชิมค่ะ อันนี้คือผงซอสเออแชมปิญองค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตเขาก็จะผสมกับน้ำค่ะ น้ำก็ใส่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ นะคะ ก็ผสมเอาไว้ถ้าเราทอดหมูเสร็จค่ะ เราก็จะอันนี้แหละค่ะ ไปผัดกับเห็ดแชมปิญองค่ะ
Makkelijk, hè?
<laughs> มักกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะวันนี้ เออกันนี้สินะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวกิ๊บเอาไอ้นี่ก่อนค่ะ เห็ดแชมปิญองค่ะ ใส่ต้มยำไก่ก่อนค่ะ นี่ น่าสดมากเลยค่ะ วันนี้ก็ไอ้นี่ค่ะเนาะ เมนูไม่สามัคคีค่ะ <laughs> เมนูไม่สามัคคีก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ ทั้งเมนูดัตช์แล้วก็ไทยค่ะ ต้มให้บิเดียก่อนค่ะ โอ้น้ำเยอะมากจ้ะ ไก่อยู่ไหนนี่ นี่ค่ะไก่ <laughs> อันนี้พริกยังไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บไปใส่ไอ้ไอ้นี่ก่อนค่ะเนาะ เอาใส่ที่หลังจ้ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนค่ะ อะไรอะไร โอ้ยลงมาลงมา อันนี้ก็ดื้อจังเลยวะ เก่งมากเลยท่องกอไก่คอไข่ค่ะวันนี้ วันนี้ได้กินต้มไก่หม้อใหญ่ค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตไปดูก่อนค่ะ นี่ค่ะมันฝรั่งของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยมากค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว อะไรพี่เดีย ไปเอาขนมปังออกมาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็อุ้ยเนื้อของเราก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ Bijna klaar of niet?
Ja, bijna klaar.
อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะค่ะนี่ทอดให้เหลืองๆค่ะอ่าก็ใส่แต่เกลือค่ะเนาะ อันนี้ไปทำอะไร เอาอะไรออกมาปิดตู้เย็น
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยอะไร จะไปเอาขนมปังมากินแล้วค่ะหิว
พี่พี่ พี่
เอาอะไร
พี่ พี่
ออกมา
พี่
อ๋อเดี๋ยวมาม่าให้ โอ้โห ปิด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  เอาปิดเบาๆปิดเบาๆปิดเบาๆอ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาให้ เดี๋ยวหนูมาปิดตู้เย็นก่อน เดี๋ยวกล่องอะไรมาเอาปิดปิดก่อนลูกปิดเอาปิดค่ะเบาๆเบาๆเบาๆพุชโซอันนี้เป็นกล่องอันนี้ค่ะเนาะ
มามี
กล่องพวกไก่พวกแฮมค่ะ นี่กินกับขนมปัง โอ้ยนี่แหละค่ะ ชอบขนมปัง เอามานี่ก่อนเดี๋ยวหิวหนัก เดี๋ยวมาม่าทำให้มามามาพอแล้วมันจะอันนี้ลูกเดี๋ยวมาม่าทำให้ค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตบอกว่าเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ตักเลยพักไว้ก่อนค่ะสองชิ้นเลยนี่ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตเอาเห็ดค่ะแชมปิญองค่ะ ไปผัดในหม้อค่ะที่เอาหมูออกเมื่อกี้ค่ะ น้ำมันก็น้ำมันเดิมจ้ะแล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ลงไปค่ะนิดนึงค่ะเอ่อเมื่อกี้กินมาถ่ายไม่ทันจ้ะเด็กหญิงบีเดียก็หิวแต่ข้าวค่ะ and sauce วันนี้
Ja, even, even bakken. En dan de saus erbij.
โอเค
Ja?
เดี๋ยวรอก่อนค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเอาน้ำซอสใส่ค่ะเขาบอก นี่ค่ะโรเบิร์ตก็ผัดเห็ดไปได้สักพักแล้วค่ะ ก็เทน้ำซอสแล้วค่ะที่ mix เอาที่ mix เอาไว้นะคะ ที่ผสมเอาไปคนค่ะเนาะแล้วเราก็จะได้น้ำซอสมาค่ะเนาะซอสมาอย่างง่ายๆค่ะ อร่อยด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่บรอกโคลีด้วยค่ะเออบรอกโคลีก็ต้มเสร็จเรียบร้อยค่ะอืมเรียบร้อยค่ะ หมู ทอดสันหมูนี่นะคะ ทอดสันหมูใส่เกลือเฉยๆค่ะ เกลือแล้วก็พริกไทยค่ะเนาะแล้วก็ทอดกินกับมันฝรั่ง แล้วก็บรอกโคลีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ต้มยำไก่สุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะใส่เอหอมค่ะ ชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปเติมน้ำ
มันไม่กิน
น้ำปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เลยป้าป่าดูมาออเลสเออใส่เลย Yeah, and then met de lepel roeren
มัน มีกินด้วยกินกินกิน
beetje. Yeah,
กิน
de lepel.
กินดูบ้าง
เออคนหน่อยแป๊บนึงเออ นี่แหละค่ะต้มยำไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยอร่อยค่ะ <laughs> พี่เดีย เอาไป เดี๋ยวมาม่าเอาใส่ถ้วยให้ โอ้ยใส่จานก่อนมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวรอป้าป๋าแป๊บนึงยะ
Moet even proeven hoor.
หืม
Dat die uh,
ชาเขียว
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าชิมก่อน เป็นยังไงคะ
Heet.
ร้อนเลยจ้ะเนาะ Yummy อร่อยแล้วค่ะ เออ ก็จะเอาซอสมาราดค่ะ Waar moet moet deze naartoe? Deze hier?
Nee, oh.
Ja? กลับไปจ้ะ เออ Kan niet zien.
Nee, wacht even.
เออ En ook hier ไอโชว์เอานี่แหละค่ะ ก็ตักราดแบบนี้ค่ะ อ่า ก็แบบนี้แหละค่ะเนาะก็ไปกินกับหมูค่ะ ก็จะมีรสชาติเพิ่มขึ้นค่ะ
Klaar.
เออซอสของคนอร์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ถึงจะเรียบร้อยจริงๆค่ะ
Aan tafel.
เสร็จแล้ว aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็มีตำแตงจ้ะตำแตงแล้วก็ต้มยำไก่ค่ะ แบบบ้านๆค่ะ ใส่น้ำมะขาม แล้วก็นี่แหละค่ะ ทอดสันหมูค่ะ สันในค่ะ ก็กินกับไอ้มันฝรั่งค่ะเนาะเออแล้วก็ซอสไอ้เห็ดแชมปิญองค่ะ อันนี้ไอ้ต้มยำหรอกบิเดียอยากกินหมู <laughs> ใส่ดูฟ้าด้วยกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว is groot บิเดีย wacht even มันใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยว
Kom maar.
กันนิดเน่เอฟมา เอามือนี่เลยจ้ะ
We moeten even snijden, hè, deze.
เดี๋ยว beetje groot มันใหญ่ไปลูก เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอืมกระดาษก่อนค่ะ เมนูไม่สามัคคีค่ะ <laughs> โรเบิร์ตเขาก็อยากจะกินอาหารดัตช์ค่ะ กิฟอยากกินอาหารไทยจ้ะแซ่บๆค่ะวันนี้
Met jouw broccoli?
เลิกงานมาเหนื่อยๆก็อยากจะกินอาหารไทยค่ะ อาหารดัชก็อร่อยค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงอะค่ะ นี่ถ้าใส่ซอสแบบนี้อร่อยค่ะ มีบรอกโคลีด้วย เอาบิเดียกินอะไรทีนี้ กินกับป้าป่าบ่ น่าจะไม่กินตำแตง <laughs> เอาไหมตำแตง มันเผ็ด
Zo.
นี่จ้ะตำแตงน้ำดำๆนี่มันแซ่บ <laughs> อืม ต้มก่อน
Mm. Lekker, Bidia.
อร่อยไหม ยกนิ้วให้ป๊าป๊าไหม โอ้ ป๊าป๊าใกล้
Goed zo.
ด้ามหก
Wil je een champignonnetje proberen?
ให้แชมปิญองก็ไม่น้องเดียว โอ้อยากกินกับป๊าป๊า Ze mis dat Nederlandse
Nee,
gerecht.
met de handen vind ik wat onhandig.
Wat wil ze? โอ้ เอา
Nee, deze bedoel ik.
เดี๋ยวซ่อมก่อนลูก เอาซ่อมก่อน ซ่อม กินเลย อันนี้ไม่เอาใช่ไหม นี่เอาไหม ต้มยำเอาไหม เอาต้มยำไหม เอาต้มยำเอาไหม เอา <laughs> เอาอันนี้
Champignon?
ถ้าจะเอาต้มยำบอกมาหมานะ มันร้อนอยู่ค่ะเดี๋ยว
Deze?
รอแป๊บนึง
Kijk. Hele grote. Nou, hij is niet warm meer. Een beetje warm, maar niet heet.
เมนูไม่สามัคคีกัน
Hm.
หืม
Is niet te heet. Ze keek een beetje raar. Maar...
นี่เมียว่าง นี่เมีย เฮ
Jawel, warm, maar niet heet. <laughs>
มันไม่ร้อนแล้วแต่แต่ว่าอุ่นๆอยู่เล็กก็ Mag ik stukje proberen?
ยา มีมี
น้ำส้มป่ะป่ะ
Ja.
Orange juice ว่าสัน
ป๊าเอาน้ำต้น
น้ำส้มให้หน่อยค่ะ ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ขอดื่ม
ขอบคุณ
น้ำส้มหน่อยค่ะ
ขอบคุณหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ป๊าป๊า คือคือ
Ja, ik kan maar één ding tegelijk bieden, ja.
ล้างจะเลยสนุกเหรอ
มา มี
Wat wil je? Orange?
อย่า
Kijk eens.
เดี๋ยวลองชิมก่อนค่ะ อืม เยอะกว่า Lekker varkenhaas.
Zo, mooi. Varkenshaasje.
เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า varkenhaas ค่ะ สันหมูในแบบไม่มีมันจ้ะโรเบิร์ตเขาชอบซื้อมา เอ็ดเดือออกนี่เดซ
Eentje, vier, ja, drie, vier euro, driehonderd, drie euro vijftig. Ligt eraan hoe zwaar, hè?
เอ็นกิโล hoeveel deze กิโลละเท่าไหร่
Kiloprijs weet ik zo niet.
สามร้อยห้าสิบกรัมสี่กิโลสี่ยูโร
Dat zal, ja.
Ongeveer คิดไม่ออกค่ะ <laughs> Ik kan niet denken.
acht, negen euro. Ik weet niet hoe zwaar is deze. vierhonderd gram.
Nee, ik bedoel
Dat is ongeveer tien euro.
tien euro per kilo. Ja, toch? Ja of nee?
Ik weet het niet precies. Ik moet uitrekenen.
<laughs> คิดไม่ออกจ้ะหิวข้าว
Ja.
อืมอิ่มแล้วเหรอพี่จ้ามันไม่ร้อนนะลูกซดไหมอ่ะซดซุปก่อน ไม่ร้อนแล้ว
Maar hebben ze wel gerecht in Thailand met deze?
ย่าสันหมูใน
Hm.
เนื้อสันในมีโรเบิร์ตถามว่าที่ประเทศไทยมีหรือเปล่ามีค่ะมี
En wat is het gerecht? Hm?
Met varken deze?
Ja.
สเต็ก
Steak.
Ja, steak. สเต็กหมูแฮบอก
Hm.
อุ้ย
Soepie Bidia.
มีเห็ดด้วยนะพี่เดียวให้แชมปิญองด้วยอืมเอาไหมเด็กอะไรชอบกินเห็ด อันนี้ไก่ เออ อันนี้ไม่มีกระดูกนะพี่เดียเอาอีกไหมลูก
คนกินไหม
ใคร ใครกินไหม
คนกินไหม
เพื่อน เพื่อน เพื่อนใครลูก
Je kan nog wel wat pakken hoor.
คุณดาบี
นาบีกินไหมเนดังจะเวล
Nee?
นี่
จัก
Ik zal nog even wat saus, saus pakken.
พัทยา
นาบีชอบอย่าเสือใส่เอ็ดอกเลยนะนาบีซุปนาบีชอบกินค่ะ
Nabi soep.
อืม
นักกินก็กิน
นาจิ๊บก็กินซุป ส้มตำ
Bidia, ook een beetje broccoli.
อืม
Hey.
ไอ้ฮาก็อีก
Zie, papa eet ook broccoli.
ไอ้ฮาก็
Kijk. Nom, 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 nom.
ไอ้ฮาก็
Bidia.
เสร็จปลาไทย
ไอ้ของนาบี
ไหนอะไรของนาบี
อันนี้ของนาบี
<laughs> เก้าอี้ของนาบีจ้ะ ไม่ใช่ของน้องบิเดียเลยลูก
มาเรียกไปแล้ว
อืมว่าป่ะบิเดียบอกว่าเก้าอี้เล็กไปแล้ว Stoel is te klein voor mij now. บิเดียเป็นตัวใหญ่แล้ว อื
Ja?
ม Grote mij.
มีห้องเบบี้
Want bij jouw andere stoel?
โอ้โอ้ heel goed broccoli โอ้ย กินบรอกโคลีจ้ะ
Goed zo.
โอ้ย
เยี่ยมมากเผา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 
อืม
Zeg het eens. Wat?
ป๊าป๊า
Ja.
Mag het aan Jochen?
Orange juice.
Are you?
Orange juice? Ja, goed zo.
ป๊าป๊า maak ik yoghurt จะจะบอกว่าน้ำแอปเปิลป๊าป๊า maak ik
Sinaasappelsap
yeah
is het.
อันนี้เขาเรียกว่า
Lekker?
Sinaasappelsap
Appelsientje. Hier.
เออ Appelsientje
Zie je? Van de orange. De sap.
ป๊าป๊า maak ik yoghurt
Van de, ma van de mandarijn, hè? Yoghurt. Ja, ze weet de naam niet. Moet even leren, hè? Zie, als je meer wil. Papa pakt nog een beetje broccoli en saus.
ไม่รู้จักชื่อค่ะ ต้องเรียนรู้ก่อน บรอกโคลี is op
Ja?
แบบนี่ปัญญาบวช
Oh. Ja.
ป๊าป๊าเปิดบรอกโคลีค่ะ อืม เป็นยังไง ไม่ได้พาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวไหนเลยค่ะ <laughs> พากันอยู่บ้านค่ะ อาทิตย์ที่แล้ววันหยุดก็ฝนตกจ้ะ อากาศก็เริ่มดีแล้วแล้วค่ะเนาะ ช่วงไอ้เนี่ยค่ะต้นปีแต่ว่ามันยังอากาศหนาวอยู่ค่ะ ยังหนาวอยู่ ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ถ้าถ้าเมษานี่น่าจะดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดือนเมษาเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปดูดอกทิวลิปค่ะ <laughs> ดอกไม้กำลังสวยค่ะ
Video vindt
เผ็ด
champignons ook lekker.
โอ้ย ขออภัยจะเผ็ดเผ็ด เผ็ดใส่พริกเยอะค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งตำแตง
Dat is gezond, we eten de stam ook, hè?
หืมย่า
Dat is ook, ook lekker. Prima.
อันนี้มันเป็นไอ้
Ja.
บรอกโคลีเป็นก้านบรอกโคลีเขาเรียกอะไรคะ ต้นต้นบรอกโค
Heel veel,
ลี
heel veel mensen gooien weg, maar.
เอ้ยนี่แวะคออยู่เนาะ เอาทิ้งไม่ได้ค่ะ เอาเปลือกออก เอามาต้ม อืม มีประโยชน์เสียดาย เอาทิ้งทำไม Maak niet weggooien <laughs> van mij กิฟนี่เอา
Champignon?
เอาเปลือกออกค่ะเนาะ แล้วก็มาต้มอีก
Oh, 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 oh.
อืม
Ho.
จะได้
Oh, oh, oh.
เป็นไง
Oh, hi, bye.
อาร์ตเปิ้ลเอาน้ำไหมลูก
Bied je nog wat aardappelen?
Nee.
เอาเอาเอา
Ho, ho, ho.
เอาเน่ป๊าป๊าไม่เอาลูกป๊าป๊าไม่เอาให้น้องบีเดียกินป๊าป๊าเน่ป๊าป๊าวิวนิด
Uh.
เอามาจับให้อ่ะป๊าป๊าไม่เอาซุปป๊าป๊าไม่เอาอาหารไทยค่ะวันนี้เอาอาหารดัชค่ะนี่แหละค่ะก็ทำอาหารดัชให้ทุกคนดูค่ะเนาะ
Genoeg, genoeg eten.
เป็นแบบนี้แหละจ้ะเขาก็กินแบบนี้ แต่ซอสอันเนี้ยอร่อยอยู่ค่ะเนาะซอสสำเร็จรูป
Ja, is ook lekker, eigenlijk lekker met aardappelen.
กินกับมันฝรั่งค่ะอร่อยทอดมันฝรั่งง่ายๆค่ะวันนี้กิ๊บก็
Oh.
ไปทำงานมาค่ะเลิกงานมาก็
Wil je nog? Wil je nog een broccoli?
อยากกินอาหารแซ่บๆจากโรเบิร์ตเขาก็อยากกินของเขาเขาหยุดวันนี้ก็ให้เขาทำไปค่ะแกก็ชอบทำอาหารจ้ะ
Hm?
Je vindt koken ook leuk. Ja. Hm?
Ja, soms wel.
บางครั้งจะเขาบอก
Die?
บางครั้งก็ขี้เกียจ
Champignon? Nee?
พอแล้วค่ะเล่นแล้ว พอแล้วพอแล้ว เล่นแล้วค่ะ มา เอาอันนี้มาเอามือมาเช็ดก่อนลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ เอฟเฟิร์นไม่บายเช็ดก่อนเอามือมา เอาไปเช็ดปากเช็ดปากออก ปากอยู่ไหน เช็ดออก เออ
Goed zo, Bidia.
อิ่มแล้วก็เล่นค่ะ มันฝรั่งเต็มถ้วยเลยค่ะตอนนี้
Hm.
<laughs> เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็พากันอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไก่ก็เหลือเยอะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้กินวันต่อไปค่ะ
ยาทิโย ยาทิโย
นักร้องของเราก็เริ่มแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ
เอาไอศครีมเอาไอศครีมเอา
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Papa have
Bye bye.
น้องวิเดีย
สวัสดีครับ
อ๋อไปไป
Zeg eens even. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะก่อน
บายบาย
เดี๋ยวค่อยไปเล่น บ๊ายบาย ส่งจูบด้วยค่ะ จุ๊บทุจ้าทำยังไง
Goed zo.
ชูจ้า
พุทโธเก่งมากค่ะ อย่าไปเป่าฟองสบู่ค่ะ เอาไป อิ่มแล้วไปค่ะ